สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Talk to Kids by ACTive English นะคะ หลังจากเราพาเจ้าตัวเล็กไปเที่ยวมาจนเต็มที่แล้ว คุณพ่อคุณแม่และเจ้าตัวเล็กเองก็คงจะเหนื่อยและหิวกันมากๆแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปหาอะไรทานที่ร้านอาหารกันดีกว่าค่ะ จะพูดอะไรในร้านอาหารได้บ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เที่ยวและทำกิจกรรมต่างๆ รอบสวนสนุกและสวนน้ำจนทั้งเหนื่อยทั้งหิวกันสุดๆไปแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องรีบหาร้านอาหารไว้เลยค่ะ เพราะเจ้าตัวเล็กคงจะเริ่มงอแงกันแล้ว เมื่อมาถึงร้าน เราก็สามารถถามว่าเขาอยากทานอะไร โดยสามารถถามได้แบบนี้ค่ะ What would you like to eat? What would you like to eat? อยากทานอะไร หลังจากที่เจ้าตัวเล็กเลือกอาหารได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะถามว่าเขาจะดื่มอะไรต่อ โดยสามารถถามได้แบบนี้ค่ะ What would you like to drink? What would you like to drink? อยากดื่มอะไร แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่กำลังควบคุมเครื่องดื่มบางประเภทให้ลูก หรือว่าไม่อยากให้ลูกสั่งน้ำหวานหรือว่าน้ำอัดลม ก็อาจจะสั่งน้ำเปล่าไปเลย โดยไม่ต้องถามเขาก็ได้นะคะ และหากว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าอาหารของลูกนั้นมีปริมาณน้อยเกินไป หรือเห็นว่าเขาอยากจะทานอะไรเพิ่มจริงๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อนุญาตซะด้วย ก็ลองถามเขาดูว่าจะสั่งอะไรมาเพิ่มหรือเปล่า โดยสามารถถามได้แบบนี้ค่ะ Do you want anything else? Do you want anything else? อยากสั่งอย่างอื่นเพิ่มไหม ถ้าเห็นว่าคุณลูกทำตัวน่ารัก หรือดูท่าว่าจะเหนื่อยมากจริงๆ ต้องการน้ำตาลสักหน่อย แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะให้รางวัลเป็นขนมหวาน ก็สามารถถามเขาได้แบบนี้ค่ะ Do you want any dessert? Do you want any dessert? อยากทานของหวานไหม และเมื่อทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเช็คว่าลูกมีความสุขกับอาหารที่ทานมากขนาดไหน โดยการถามว่า How was your food? How was your food? อาหารเป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่าคุณลูกจะตอบคำถามนี้ได้ ก็สามารถไกด์เป็นคำถามที่ใช้คำศัพท์ง่ายๆ และต้องการคำตอบเพียง yes หรือ no เสริมต่อท้ายคำถามเมื่อครู่ให้ลูกได้แบบนี้ค่ะ How was your food? Good? หรือ How was your food? Yummy?
อาหารเป็นอย่างไรบ้าง ดีไหม หรืออาหารเป็นอย่างไรบ้าง อร่อยไหม เพียงเท่านี้เองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นประโยคที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปใช้พูดเวลาพาลูกๆไปทานอาหารที่ร้านอาหารข้างนอก ในครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดมีข้อเสนอแนะ หรือคำถามใดๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้คุณพ่อคุณแม่ยังสามารถติดตาม Talk to Kids by ACTive English ได้ทั้งใน YouTube Channel Talk to Kids by ACTive English และ Facebook Page ACTive English ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สนใจเรียนภาษาอังกฤษกับ ACTive English เพิ่มพูนทักษะภาษาอังกฤษสำหรับคุณหนูๆ ทั้งฟัง พูด อ่าน และเขียน สนุกไปกับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ มากมาย หรือสนใจหนังสือและแบบฝึก โทร 08-1832-2299 ครับ